สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กต๊อกมวย Channel อยู่กับผมบังรอดน็อกดาวครับ พาแฟนๆมาที่เวทีมวยอตกครับศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่เอกของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่าง ตีโต้สสต้อยแปดริ้วนักมวยทางด้านมุมแดงครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ จะต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ให้กับ ยอดกฤษดายุทธชลบุรีครับหรือว่ายอดกฤษดาสสมหมายครับ ได้หนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับเป็นทางด้านตีโต้ครับสามารถเอาชนะคะแนน ยอดกฤษดามาได้ เลทเปิดก่อนชกครับแอดไลน์ไทเกอร์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับหรือว่ามวยพยกติ๊บมวยครับช่วงเช้าครับให้นักมวยทางด้านมุมแดงครับเป็นต่อห้าสี่ แต่ว่าก่อนไปตัวยกที่สามนี่แอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหรือว่ามวยพยกติ๊บมวยครับ ขยับพลิกกลับมาให้ทางด้านยอดกฤษดาครับเป็นต่อสองช่วงตัว ไปดูฟอร์มหลังของนักมวยทั้งคู่ครับ ตีโต้ครับ สองฟอร์มหลังของเขาก็พลาดท่า แพ้ ที เค โอ สองคมบางกอกอรยนต์ที่เวทีมวยรังสิตครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอครับอภิวัตรสจโอเล่ยโสธร ที่เวทีมวยอตกแห่งนี้นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านมุมน้ำเงินครับ สองฟอร์มหลังของเขา เอาชนะคะแนนเอาชนะ ที เค โอ คัมภีร์เทวดา นายกเอกอั้งลิ้มครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดครับก็สะดุดแพ้ เพชรสุขุมวิทอันสุขุมวิทที่ประเทศคาซัคสถานเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เป็นฟอร์มหลังของนักมวยทั้งคู่ครับ ไปชมเกมบนเวทีกันดีกว่านี่ครับขยับเดินเข้าหายอดกฤษดา นี่ครับตีโต้แกจุกจิกครับนี่ครับ ยอดกฤษดานี่ประเภทเจ็บไม่เป็นครับ เดินหาชวนทะเลาะอยู่แล้วยัดเข่าซ้าย อาจฉีดจากบางล็อกครับตีโต้ครับอาจฉีดห้าหมื่นบาทครับถ้าได้รับการชูมือ เนี่ยยอดกฤษดาจะล้างแค้นหรือว่าจะโดนย้ำแค้นไปอีกครับยัดเข่าซ้ายตีโต้ยอดกฤษดาหนึ่งสองลงท้องหนึ่งสองนี่ครับ ไป หน้าลอยตัดหน้าพยูนไม่ได้ครับโอ้ยฟันศอกซ้ายเข้าวงใน โอ้ ยัดเข่าซ้ายหนึ่งสองลงท้อง หมดยกที่สามครับแต่ตามเกมกันต่อ มาตามเกมกันต่อบนเวทียกที่สองครับ ยกที่สี่ครับขออภัยโอ้โหพูดผิดพูดถูกครับ ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับไฮไลท์ไทเกอร์เจหนึ่งรู้ว่ามวยพยกติ๊บมวยครับขยับให้ ยอดกฤษดาครับได้เปรียบอยู่แค่สามสองครับ นี่ครับดูจากอาวุธครับตีโต้ก็ยังไม่ได้แพ้อะไรครับแต่ว่ายอดกฤษดานี่ได้ความน่าเชื่อถือครับสภาพร่างกายตีโต้ ยัดเข่าขวา ตีโต้โดนโดนยำใหญ่ครับยำใหญ่ยำใหญ่กรรมการนับ นับ นับก่อน กรรมการนับแปดครับ ขยับ จะปิดบัญชีแล้วยอดกฤษดานี่ครับเข้าใน นี่ครับโอ้โหแกวิ่งเข้าใส่แล้วตอนนี้ครับโยนเข่าลอย ตีโต้ นี่ครับน้ำหนักหนึ่งปอนด์นี่เห็นได้ชัดก็ว่ามีผลกับเกมการชกพอสมควรครับนี่ครับตีโต้ ออกอาวุธให้ เข้าไปยอดกฤษดานี่ให้ยอดกฤษดาเจ็บไม่ได้ครับนี่ครับ ยอดกฤษดานี่โดนอาวุธของตีโต้นี่ไม่สะทกสะท้านครับนี่ครับ เบาไปหมดแล้วครับตอนนี้อาวุธของตีโต้ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวตามเกมกันต่อ มาตามเกมกันต่อบนเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการศึกมวยดีวิถีไทยที่เวทีมวยอตก ก่อนไปตัวยกที่ห้าครับ ความได้เปรียบตอนนี้นี่ ไหลไปหลายสิบช่วงตัวครับแต่ว่าบนล็อกนี่ตะโกนมาอาฉีดให้ตีโต้ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ทำได้ไม่ได้ครับตีโต้ นี่ครับแกแข็งแรงจริงๆครับวัยสามสิบเอ็ดปีครับ จากนครราชสีมา ยอดกฤษดา ตีโต้นี่จากเมืองเลยครับ เคยชนะมาหนึ่งครั้งครับตีโต้แต่วันนี้นี่เบียดไปเบียดมาครับ ความแข็งแกร่งความทรหดครับ เป็นรองครับนี่ครับฮุกซ้าย แต่พยายามจะไล่ต่อยครับตีโต้ ถีบนำเข้าไป เวลายังมีครับ นี่ครับสารภาพแล้วครับ หนึ่งฟอร์มนี่มีผลชัดเจนครับ ตีโต้นี่ทำ ต่ำสุดนี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าก็ยังทำได้ครับแต่วันนี้ต่อยร้อยสามสิบครับ หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับขอโทษขอโพยครับ เป็นภาพที่สวยงามครับนี่ครับรุ่นน้องก้มกราบขอโทษรุ่นพี่ครับ รอกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ถ้ากับว่ายอดกฤษดาตีสกอร์ ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับชนะคนละไฟ เชื่อว่าภาคสามนี่มีไม่มีครับต้องติดตามครับ เป็นทางด้านยอดกฤษดาครับ ยุทธชลบุรีครับสามารถเอาชนะคะแนน ตีโต้สสต้อยแปดริ้วไปแบบขาดลอยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบางรัตดาวถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ